สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีนะวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคมนะครับเพื่อนๆวันนี้นะโยมาตอบคำถามเพื่อนๆเลยนะเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะถามมาในคลิป 9 เดือนที่ลาออกนะว่า คลิปนั้นโดยภาพรวมเหมือนพี่โยเนี่ยพูดอวยนะงานประจำเดิมเลยนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆไม่ได้อวยนะแต่มันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะที่มันเกิดขึ้นนะแล้วโยก็นำบางสิ่งบางอย่างนะที่เป็นข้อดีนะมาใช้ในชีวิตปัจจุบันเลยนะครับต้องบอกเลยนะแล้วก็เขาก็ถามอีกว่า อยากให้พูดถึงข้อแตกต่างจริงๆอ่ะ ว่ามันแตกต่างยังไงอ่ะงั้นคลิปนี้นะจะพูดถึงข้อแตกต่างเลยว่ามันแตกต่างยังไงนะเพื่อนๆนะระหว่างงานประจำเดิมกับชีวิตปัจจุบันนะที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่นะต้องบอกเลยว่างานเดิมเนี่ย <coughs> มันเป็นงานที่มันอยู่ในกฎเกณฑ์ระเบียบนะเพื่อนๆนะ โอเค ไม่ว่าเราจะทำอะไรมันจะมีกฎเกณฑ์ระเบียบคุมไว้อยู่นะ ให้เพื่อนๆจินตนาการนะเพื่อนๆนะ ว่ากฎเกณฑ์ระเบียบเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะออกนอกมันได้นะ ต้องอยู่ภายในมันแหละ แล้วงานใหม่เป็นไง งานใหม่ไม่มีอ่ะ <coughs> คืองานเดิมเนี่ย พอมันมีกฎเกณฑ์ระเบียบ1ไม่ได้จบละ1 2ไม่ได้จบละ1 2 3ไม่ได้จบละ อันนี้เหรอ1ไม่ได้เหรอเฮ้ยทำไงให้มันได้2ไม่ได้เหรอทำไงให้มันได้1 2 3ไม่ได้เลยเหรอมันต้องมีสักอย่างที่ได้ เพื่ออะไรเพื่อนๆก็เพื่อผลประโยชน์เรา <laughs> คือเราไม่ได้เดินตามบางสิ่งบางอย่างที่มันคุมเอาไว้แต่เราหาวิธีการเอาผลประโยชน์จากบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกกีดกั้นหรือถูกกันเอาไว้หรือเรามองไม่เห็นเอาไว้มากกว่า อันนี้คืองานหนึ่งนี่พูดแบบชัดเจนเลยนะ คือมันจะตรงข้ามกันเลย นะ งานแรกคุม บางสิ่งบางอย่างไม่ให้ออกนอก กฎเกณฑ์นอกลู่นอกทางงานปัจจุบันเราต้องหาเส้นทางหาเวหาช่องหาอะไรเพื่อที่จะ หลุดพ้นเพราะสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่สร้างผลประโยชน์ให้กับเรา อีกอย่างหนึ่งเพื่อนอันนี้เมื่อกี้ข้อแรกนะข้อที่สองนะ ก็คืองานเดิมอ่ะให้จินตนาการเพื่อนๆเนี่ย เสื้อนะจ้างซัก กลับมามีรอยดำนิดนึงตะเข็บปิ้นนิดนึงไปเปื้อนสีใครมานิดนึงนะไม่ได้ทำให้อาจจะไม่ทำให้มูลค่ามันเสียแล้วบางส่วนอาจจะ อยู่เขาเรียกอะไรใต้ร่มผ้าหรืออะไรที่มันต้องใส่ในกางเกงนะทั้งเสื้อผู้ชายนะไม่ได้เห็นหรืออยู่แขนนิดๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นงานเดิมนะด่าเฮียเขาเละแล้วด่าเจ๊ว่าเฮ้ยเฮียเจ๊ทำตืดอะไรวะเนี่ยทำไมเสื้อมีปัญหาวะเสื้อ ผมเสื้อเละไปหมดแล้วเนี่ย งานนี้นะจ้างเหมือนเดิมเพื่อนๆเสื้อส่งกลับมาแล้ว เพื่อนเล็กๆน้อยๆนะแบบมูลค่าเสื้อไม่เสียแล้วก็ใส่ก็ไม่ได้ทำให้เราดูภาพลักษณ์เสียหายเลยนะไม่สนใจแม่งแล้วเพื่อนๆรีบใส่เสื้อปุ๊บออกไปทำมาหากินก่อนเพราะว่า มูลค่าของสิ่งที่จะออกไปทำมาหากิน <laughs> มันอาจจะซื้อเสื้อกลับมาได้เป็นร้อยตัวก็ได้นะเพื่อนๆงั้นไอ้สิ่งที่เราต้องมาพิถีพิถันกับบางสิ่งบางอย่างมันจะไม่มีแล้ว เรามุ่งหาแต่ประโยชน์อย่างเดียว งั้น อย่างที่บอก เราสนใจแต่สิ่งที่มันสร้างผลตอบแทนให้เราอย่างเดียวเพื่อนๆ อันนี้คืองานใหม่อ่ะ ทีนี้ นี่คือข้อแตกต่างที่เพื่อนๆอยากทราบนะ ซึ่งอธิบายไปแล้ว แต่สุดท้ายเพื่อนๆก็จะฝากไว้ว่า ไม่ว่าจะงานเดิมหรืองานใหม่อ่ะเพื่อนๆ สิ่งสำคัญเลยที่มันจะต้องมีและต้องใช้นะ มันคือความเข้าใจ ทำไมโยถึงพูดได้ โยก็อาจจะไม่ได้แบบเก่งมากเชี่ยวชาญมากนะ เพราะงานเดิมโยก็ทำมา10 กว่าปีเนี่ย ก็เพราะเราพอจะเข้าใจงาน ว่ามันเป็นยังไง อ่ะเราก็ทำแบบนั้น เราเข้าใจแบบนั้น โยคิดว่าถูกต้องด้วยนะ เราก็ทำแบบนั้น งานใหม่แบบนี้ก็ตามทำไมโยพูดได้ เพราะโยเข้าใจ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรอยู่นะ แต่ทำงานแบบนี้แบบนี้ทำมือซ้ายทำมือขวา มันก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ขออย่างเดียวเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจ นะ คิด วิเคราะห์ แยกแยะ และเข้าใจงานที่ตัวเองทำอ่ะ นั่นแหละครับเพื่อนๆ จะเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ประสบความสำเร็จและมีความสุขในงานที่เพื่อนๆทำครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ